ตัว viewport เวลาเราจัดการเปลี่ยนมุมมอง ซึ่งแน่นอนอะเวลาเราทำงานเราก็ต้องหาวิธีมองวัตถุที่เรากำลังทำงานด้วยเนี่ยให้มันชัด เช่น วัตถุเราขนาดนิดเดียว ถ้าเทียบกับพื้นที่ viewport เราทั้งหมด มันก็ทำงานไม่สะดวก เราก็ต้องซูมเข้าไปใกล้ๆ ถูกปะบางครั้งก็อาจจะต้องพลิกมุมมองดูโน่นนี่นั่น เอาล่ะ เบื้องต้นเลย shortcut คือเมาส์กลาง เอ็ม เอ็ม บี หรือว่า middle mouse button เนี่ยมันจะย่ออย่างนี้นะ เอ็ม เอ็ม บี คือ middle mouse button คือเมาส์ปุ่มกลาง เรากดปั๊บ มันจะหมุน เราเรียกว่าเป็นการ orbit นะครับ เป็นการ orbit ตัวของ viewport มุมมองของเรานะฮะ เราใช้ scroll wheel นะครับ บนเมาส์ปุ่มกลางเนี่ย scroll wheels เนี่ย ก็จะใช้ในการซูมเข้าออก หรือเราอาจจะใช้ control เมาส์กลางก็ได้นะฮะ อันนี้คือ control เมาส์กลาง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ control เมาส์กลางจะ smooth กว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็การ pan เช่นเราอยากจะขยับตัวนี้ไปไว้ด้านซ้าย เราดูด้านขวาเพิ่มขึ้น เราก็ใช้ shift แล้วก็เมาส์ปุ่มกลาง ทีนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันต้องกด shortcut ค้างเยอะๆ แล้วเจ็บนิ้วปวดนิ้วไม่ชอบ ด้านขวามือมีตัวช่วย อย่างแรกก็คือซูม ที่ปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะนะครับ ซูม pan switch เป็นมุมกล้อง แล้วก็เปลี่ยนเป็น orthographic view เดี๋ยวเรามาไล่ทีละตัว ซูม ตรงๆเลย drag ลงไปที่ไอคอนเลยครับ แล้วก็ตัวของ pan ก็ตรงๆเลย ไม่ต้องกด shift control ซูมก็ไม่ต้องกด control mouse กลาง ก็คือมาใช้ที่ตรงนี้ได้เลย ผมไม่ถนัดเลยนะฮะ เพราะว่าผมติดใช้ shortcut ตรงนี้มันเป็นมุมมอง เวลาเวลาเราเลือกอดูเนี่ย เราจะมีมุมมองอยู่ตรงนี้ ชื่อเช่น user perspective user perspective เนี่ยครับก็คือมุมมองของที่ผู้ใช้อย่างเราเนี่ยใช้งานใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยตัวของเราเองเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเออเราเราอยากจะเปลี่ยนเป็นมุมกล้องมันก็จะมีเนี่ย numeric key เบอร์ศูนย์นะครับ เราจะ toggle เป็น camera view ซึ่งกรอบที่เราเห็นตรงเนี้ยเนี่ย select ได้ด้วยนะครับ กรอบนี้คือกรอบของ camera ก็ขึ้นกับสัดส่วนภาพของเราที่จะ render ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราต้องการ render เราก็จะไปที่เมนู render แล้วก็กด render image หรือว่า เอฟ สิบสอง ก็ได้ เราก็จะได้ภาพตรงนี้ออกมาแน่นอนมันเร็วมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ โอเค ปิดไป ถ้าเรากดเมาส์กลางหมุนอีกทีหนึ่ง จากทุกๆ viewport เลยก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้ ก็คือกลับมาอยู่เป็น user perspective คราวนี้ถ้าเราจะสลับไป viewport อื่นๆทำไงฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้ามองที่ numeric key ด้านขวามือ ถ้าคุณมี numeric key เลขห้าจะอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เลขห้า numeric key จะอยู่ตรงกลาง มันเองเนี่ยก็จะเป็นการ toggle perspective เรากดให้ดูนะครับ perspective กับ orthographic อย่างนี้เป็น user orthographic ก็คือ grid ทั้งหมดจะขนานกันหมดเลย จะไม่มีความลู่เวลาวัตถุอยู่ไกล อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าผม G Y นะครับวัตถุอยู่ไกลก็จะเล็กใช่ไหมเราคลิกขวาเพื่อ cancel ถ้าสมมุติเป็น perspective แล้วเราสลับมันเป็น orthographic G Y เนี่ยยิ่งเลื่อนไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดวัตถุอันนี้คือมุมมองของมันก็เอาที่สะดวกนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ในแต่ละมุมของมันเองนะทีนี้เราจะกลับไปดูเรื่อง top front side นะครับ Camera เป็นเลขศูนย์อ่ะเราเห็นแล้ว Camera นี่คือเลขศูนย์อย่าลืมนะมุมซ้ายบนคือตัวที่บอกมุมกล้อง เลขหนึ่งคือ front orthographic ก็คือมุมมองด้านหน้าที่เป็น สอง มิติ เลขสามเป็น right orthographic คราวนี้ถ้าดูที่คีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะฮะตัวของเลขสามเนี่ยอยู่ด้านขวาเลขหนึ่งอ่ามันจะอยู่ด้านอะไรอ่ะด้านด้านซ้ายมือก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม เรียงไปตามนั้นใน numeric key นะสามอยู่ด้านขวาอ่าผมให้จำอย่างนั้นแล้วกันหนึ่งเนี่ยอยู่ front อ่าสามอยู่ด้านขวาของเลขหนึ่งก็แปลว่าอะไรฮะมันคือ right view เจ็ดอยู่ด้านบนของเลขหนึ่งมันคือ top view นี่ไงฮะ top view เลขเจ็ด สามเป็น right view หนึ่งเป็น front view ถ้าจะกลับไป view เดิมก็จับหมุนตรงไปตรงมาเลย ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน คนที่ถนัดตัว gimbal ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้การกดแกน Z เพื่อไปเป็น top view กด X บวกก็จะเป็น right orthographic ด้านลบก็คือเป็นด้านตรงกันข้ามก็จะเป็น left view เนี่ย left view นะครับแน่นอนแกน Y ก็จะเป็น back view เพราะว่า front view คือ Y ลบหันหน้าเข้าหาเรานะครับ สร้างความคุ้นเคยกับแกนพวกนี้ด้วย เพราะว่าเวลาเราจะใช้ shortcut เราจะกด shortcut ตามแกนนะครับ เป็นวิธีที่ผมจะบอกเลยว่าเป็นวิธีใช้ Blender ที่ effective ที่สุดนะครับ โอเค เรื่องของ viewport เบื้องต้นมีตรงนี้ที่จะต้องใช้ shortcut คราวนี้เรามาสรุป shortcut กันนะครับศูนย์นะครับ view นะครับหนึ่ง สาม เจ็ดก็จะเป็น front right top view ตามลำดับ ตัวของ ห้า จะเป็น toggle Ortho กับ Perspective นะครับ อันนี้ก็จะเป็น shortcut ที่ใช้ในตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ shortcut ที่เราใช้บ่อยๆนะครับในตัวของ viewport คราวนี้ใน viewport ผมมี สองสาม อย่างที่อาจจะแนะนำนะครับให้เปิดเอาไว้สำหรับคนที่การ์ดจอแรงนะฮะตัวของ view ตรงนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ลูกใช่ไหมลูกบอลที่ preview เนี่ยมันจะมีตัวของไอ้พวก X-ray Shadow อะไรพวกเนี้ยเนี่ยผมก็อาจจะเปิด Shadow ไว้นิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็น preview แสงกับเงานะครับบางคนอาจจะชอบ Cavity นะครับก็จะทำให้เห็นตัวของ Shape เป็นมิติอะไรต่างๆมากขึ้น ตอนนี้ยังไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับผมก็บอกไว้ก่อนว่ามี สอง อย่างนี้ที่น่าสนใจนะครับ อื่นๆก็ยังไม่มีเดี๋ยวเราขยับไปวิดีโอถัดไปแล้วค่อยๆเรียนกันต่อนะฮะ